ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพามาชมหัวรถจักร QSY นะครับกำลังลากขบวน หนึ่งสามหก ต้นทางอุบลราชธานี ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ที่สถานีรถไฟชุมทางถนนจิระนะครับ รอหลีกขบวน ขบวนที่ ห้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะรอหลีกอยู่รางที่ สาม นะครับ แล้วก็หัวรถจักร QSY นะครับเป็นหัวรถจักรรุ่นใหม่ล่าสุดจำนวน ห้าสิบ คันที่การรถไฟแห่งประเทศไทยสั่งซื้อเข้ามา หัวรถจักรรุ่นนี้ข้อดีก็คือว่ามีแอร์นะฮะ <laughs> นะครับก็เป็นหัวรถจักรอีกรุ่นหนึ่งซึ่งสั่งซื้อเข้ามานะครับ แล้วก็ ห้องพนักงานขับรถเนี่ยนะครับห้องทำงานของกขรกับช่างเครื่องเนี่ยนะครับติดแอร์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ทำให้กขร แล้วก็ผู้ช่วยเนี่ยนะครับทำงาน รับใช้พี่น้องประชาชนโดยไม่เหนื่อยล้ามากจนเกินไปนะฮะ สำหรับรถพ่วงก็จะเป็นรถบชสนะฮะส่วนมากก็จะเป็นรถบชสหรือว่ารถชั้นสามนั่นแหละ ซึ่งก็หวังว่าไม่นานนะฮะคงจะมีรถ ปรับอากาศนะฮะ ที่ให้ความสะดวกสบายในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะครับ นี่ก็คือขบวนหนึ่งสามหกนะครับที่ชุมทางถนนจิระนะครับนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ